สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 185 เรื่องรูปลักษณ์ในโลกจักรวาลล้วนมีไม่มี ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา ขอกราบองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่านด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ ขอสำนึกคุณต่อองค์เดิมของทุกท่าน และขอรับผิดต่อองค์เดิมของทุกท่าน องค์เดิมองค์นี้ของพวกเรา ก็คือลักษณะแท้จริงแต่เดิมมา โฉมหน้าดั้งเดิม มันคือลักษณะแท้จริงที่ไร้รูปลักษณ์ เป็นลักษณะแยบยลที่ไม่มีที่ใดไม่ใช่รูปลักษณ์ อนันตชาติมาพวกเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ มีชีวิตอยู่ในจักรวาลนี้ เป็นร่างตอบสนองของกฎแห่งกรรม พวกเราอยู่ในโลกนี้ ไม่มีหนึ่งความมี ไม่มีสักอย่างเป็นความมี พวกเราจำรูปลักษณ์ทั้งหลายในจักรวาล จำรูปลักษณ์วิถีซึ่งเปลี่ยนแปลงมาจากกฎแห่งธรรมชาติของหลักสัจธรรมสากล แปลเปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์จักรวาล เรียกว่ารูปลักษณ์สากล หรือรูปลักษณ์ส่วนรวม อนันตชาติมาจนวันนี้ ไม่มีสักคนหนึ่งเอารูปลักษณ์สากลได้ มันเป็นของส่วนรวม ไม่ใช่ของส่วนตัว ให้เธอใช้เท่านั้นเอง เธอเอาไปไม่ได้ แค่ให้เธอใช้เพื่อผันเปลี่ยนเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง ใช้เพื่อผันเปลี่ยนอวิชชาการยึดมั่น จุดเป้าหมายก็คือต้องการให้พวกเรากลับสู่ลักษณะที่แท้จริง มีไม่มีว่างไม่ว่าง อนันตชาติมาพวกเราผันไม่ได้ จึงต้องมาเกิดเรื่อยๆ ตายเรื่อยๆ ไม่เคยหยุด ทำไมไม่เคยหยุด เพราะพวกเราจับยึดเอาเสียงและรูปลักษณ์ในโลกจักรวาลว่าเป็นความมีอยู่ จึงต้องเกิดตายเรื่อยๆ ดังนั้นพวกเราต้องรู้แจ้งถึงรากเหง้าเดิมของรูปลักษณ์ของโลกจักรวาล คือมีไม่มี ในโลกนี้ไม่มีความมีสักอย่าง เห็นมีต้องมีไม่มีแน่นอน เห็นว่างต้องว่างไม่ว่างแน่นอน ดังนั้นมีไม่มีก็คือว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่างก็คือมีไม่มี ในว่างไม่ว่างไม่ว่างนั้นเรียกว่ามีไม่มี ในมีไม่มีไม่มีนั้นเรียกว่าว่างไม่ว่าง มันคือภาวะดั้งเดิมของฟ้าดิน เป็นลักษณะแท้จริง โฉมหน้าแท้จริง เป็นหลักสัจธรรมสากลแห่งการสรรสร้างรูปลักษณะของอินหยางธาตุทั้งห้า รูปลักษณะอินหยางธาตุทั้งห้าให้พวกเราจำและใช้ในแต่ละช่วงชีวิต เธออยากมี เธออยากได้ เธอก็ต้องทุกข์ทรมานและเคี่ยวกรำ เพราะอะไร เพราะเธอไม่รู้ว่ามันคือมีไม่มี พวกเรามาเกิดมี ตายมีไม่มี เหมือนเต่าถูกดึงออกจากกระดอง ต้องทุกข์ทรมานเจ็บปวดอย่างมาก พวกเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ แต่ละคนในใจยึดติดเป็นทุกข์เจ็บปวด เพราะจะตัดจะทิ้งความมีเหล่านั้นไปไม่ได้ เธออยากมี เธอก็ต้องทุกข์เจ็บปวด เพราะเธอต้องการรักษาความมีนี้ไว้ แท้จริงแล้ว มันมีหรือไม่มี มันมีไม่มี เธอเอาไม่ได้ เธอได้ความทุกข์ทรมานสักช่วงหนึ่งสั้นๆเท่านั้น ความทุกข์เจ็บปวดช่วงสั้นๆนั้น จิตใจและร่างกายของเธอต้องทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก เพราะอะไร เพราะเธอยังเข้าสู่สภาพเดิมของความมี เดิมมามันคือมีไม่มี แต่เธอต้องการคืนสู่ความมี แค่ให้เวลาอยู่ต่อระยะหนึ่งเท่านั้น มันแน่นอนต้องมีไม่มี เธอไม่รู้จักกฎธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง อนันตชาติมา เพราะจดจำความมี ที่เป็นเสียงและรูปลักษณ์ ต้องต่อสู้กับมีไม่มีของหลักสัจธรรมสากล ไร้จุดเริ่มต้นมา ชีวิตของเธออยู่ท่ามกลางการต่อสู้กับมีไม่มี เพื่อรักษาความมีไว้ เธอจึงต้องทุกข์เจ็บปวด เพราะเธอไม่รู้ว่าความมีก็คือมีไม่มีแต่เดิมมา พวกเราไม่สามารถกลับคืนสู่กฎธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ พวกเรายึดติดเสียง รูปลักษณ์ จำเป็นความมี อยู่ในอัตตารับรู้ ความมีที่อยู่ข้างในความว่าง เรียกว่ากฎแห่งกรรมไม่ว่าง ความมีนั้นเรียกว่ากฎแห่งกรรมไม่ว่าง ดังนั้นความมีนั้นจะทำร้ายเธอ จะทำลายเธอ ทรมานเธอ จะทำให้เธอเสียใจ ให้เธอทุกข์ ให้เธอโกรธ ให้เธอเหนื่อยหน่าย เพราะอะไร เพราะโลกนี้ไม่มีความมีสักอย่าง เธออยากฝืนคืนความมีนั้น ก็จะมีอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาโอหัง มีของเธอ ของฉัน ของเขา เธอลืมแล้วว่า ฟ้าดินจักรวาลล้วนเป็นรูปลักษณ์ส่วนรวม อนันตชาติมาไม่มีใครสามารถเอาได้หนึ่งรูปลักษณ์ หนึ่งวิถี มันเป็นแค่ความรู้สึก เป็นอวิชชา ยึดติด เดิมมาก็คือมีไม่มี เมื่อมีไม่มีแล้ว มันก็ว่างไม่ว่าง ฟ้าดินจักรวาล มันคือมีไม่มี ถ้าไม่ใช่มีไม่มี มันก็ไม่สามารถเกิดประโยชน์ใช้ การรับธรรมะ รับธรรมะอะไร รับธรรมะภาวะดั้งเดิมมีไม่มีว่างไม่ว่าง ซึ่งเป็นลักษณะแท้จริง โฉมหน้าแท้จริง ก็คือพวกเราต้องผันที่ยึดติดมีมาเป็นอนันตชาติ ทำให้ทรมานจิตใจ ก่อเกิดปัจจัยเกิดปัจจัยดับของพวกเรา ก่อเกิดปัจจัยที่รับกรรมสนอง เห็นมีก็ต้องเผา เห็นมีก็ต้องฝัง เห็นมีก็ต้องมีน้ำเหลืองศพหยด หยดเป็นอนันตชาติ หยดไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าจะไม่ให้น้ำเหลืองศพหยดอีก ก็ต้องกลับคืนสู่มีไม่มีว่างไม่ว่าง ลักษณะแท้จริง โฉมหน้าแท้จริง วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก ถ่ายทอดมหาธรรม หลักสัจธรรมสากล ก็คือต้องการให้พวกเราคืนสู่มีไม่มีว่างไม่ว่าง ถ้าสิ่งที่เธอจำ ทุกธรรมวิถี ทุกรูปลักษณ์ เป็นความมี เสียงและรูปลักษณ์ข้างนอกก็จะตีเธอ ตีจนเธอมีไม่มี ตีจนเธอมีไม่มีเมื่อไหร่ล่ะ ไม่รู้ อาจจะ1 ล้านปี 10 ล้านปี จึงกลับคืนสู่มีไม่มีโฉมหน้าแท้จริง อัตตารับรู้ในความว่างของพุทธอริยะทั้งหลาย ต้องมีไม่มีแน่นอน ถ้ามีหนึ่งความมี ก็จะมีความมีไร้ขอบเขต แล้วก็จะปรากฏรูปลักษณ์ออกมา มีปัจจัย มีที่ตอบสนอง เมื่อปรากฏรูปลักษณ์ มีปัจจัยตอบสนองแล้ว ก็มาแสวงหา แสวงหาอะไร แสวงหาความรัก ชื่อเสียง ผลประโยชน์ แสวงหาเงินทอง ก็ยึดติดความมีอีก ต้องเกิดตายไม่สิ้นสุด เป็นวงจรหมุนเวียนไม่จบสิ้น เพราะเธอแสวงหาความมี เธอมี มีก็ต้องเกิดใจ มีก็มีกฎแห่งกรรม มีก็มีปัจจัยเกิด มีก็มีปัจจัยดับ มีก็มีคำนินทา มีก็มีผลกรรมตอบสนอง มีก็มีที่มาที่ไป ถ้ามีไม่มี ก็ไม่มีที่หมาย ไม่มีมาไม่มีไป เป็นลักษณะแท้จริง โฉมหน้าแท้จริง ที่พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกบอกกับพวกเรา พูดถึงมีไม่มีกฎของธรรมชาติ เธอมีไม่มี มันยังคงอยู่ ไม่ห่างจากเธอครึ่งก้าว มีไม่มี ไม่ใช่ไม่มี คือแยบยลมี หรือมีอย่างแยบยล วันนี้ก็ขอผูกบุญสัมพันธ์แห่งธรรมเพียงเท่านี้ หากพูดไม่สมบูรณ์ มีสิ่งใดเสียมารยาท ขอองค์เดิมทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัย สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก